สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวงานบินเองก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนๆ เรามารู้จักไครีเออร์วิงให้มากขึ้นไปอีกเพื่อเตรียมเพื่อนๆค่ะ
ครับ
ให้พร้อมกับการ welcome ไครีเออร์วิงเนี่ยมาสู่ประเทศไทยของพวกเรานะคะ ในวันที่ 23 กันยายนที่ Central World ค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไปค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะมิเน่ตูนยังรู้สึกว่าแบบไครีเออร์วิงจะมาเมืองไทยจริง ๆ ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือความจริงแล้วนะ
จริง
เพราะว่าย้อนกลับไปอ่ะความรู้สึกในตอนที่ตูนได้มีโอกาส walk and talk กับไครีจังหวะที่ไครีเนี่ยแตะไหล่แล้วเราได้พูดกันว่าไทยแลนด์แล้วไครีก็confirm ว่าไทยแลนด์ใช่แล้วก็ฝากคำขอบคุณถึงชาวไทยทุกคน
ไทยแลนด์
แต่ว่าบัดนี้ค่ะ ชาวไทยพวกเราแฟนบาสทุกคนเลยจะได้มีโอกาสได้เห็นไครีตัวเป็นๆที่ประเทศของพวกเราด้วยนะคะ
อืม จริงครับ
อันนี้ต้องขอขอบคุณ Anta Thailand จริงๆ
ถูกต้อง
ที่พาไครีเนี่ยมาให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้ยลโฉมกันตัวเป็นๆแบบนี้นะคะ และตอนนี้ค่ะ Anta ก็มีโปรโมชั่นนะคะ เพื่อนๆคนไหนก็แล้วแต่ค่ะ ที่เดินไปที่หน้าสาขานะแล้วก็ซื้อรองเท้า 3 รุ่นนี้ Kyrie One Kyrie Strive หรือว่าจะเป็น Shockwave 5 Pro ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นนะคะ ตั๋วค่ะ เข้างาน Kai Space ที่ Central World ในวันที่ 23 กันยายนนี้ แต่จะบอกเลยว่าสิทธิ์อ่ะค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็กังวลว่าแบบเฮ้ยซื้อไปแล้วมันจะได้ไหมคือบอกตรงนี้เลยค่ะว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาให้ดูสีใหม่ล่าสุดก่อนเลยค่ะมิเน่อ่ะเพราะว่าสินค้าตอนนี้เข้าเยอะมาก
อืม จัดมา
ถ้าหากว่าใครอยากจะไปที่หน้าสาขาแล้วแบบไปจัดสินค้าตอนนี้ก็จัดเลยค่ะ
สวย
หรือว่าใครอยากจะเป็น top spender นะคะ หน้าสาขาเนี่ยให้ 10 สิทธิ์เลยค่ะ ที่จะเป็น top spender สามารถใกล้ชิดไครีเออร์วิงแบบ VIP เลยทีเดียว
อันนี้คือไควัน Kaleidoscope นะครับ โอ้โห สีแบบอวกาศมาก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ insert รูปให้ดู แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงรองเท้าอีกทีหนึ่ง ก่อนอื่นค่ะ เราเริ่มกันก่อนเลยค่ะมิเน่เริ่มที่ประวัติของไครีเออร์วิงก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะขอย้อนกลับไปเล่าให้เพื่อนๆฟังสักนิดนึงตั้งแต่ที่ไครีเออร์วิงเขาเกิดที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับวันที่
อือ
23 มีนาคมปี 1992 ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อของเขาคือเดรดหรือว่าเดรดริกเออร์วิงเนี่ยแหละครับเดินทางไปเล่นบาสอาชีพที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ได้พบคุณแม่ของเขาก็คืออลิซาเบธลาสันทั้งสองคนก็มีลูกนะครับมีไครีเออร์วิงแล้วก็มีพี่สาวอีกหนึ่งคนครับนั่นคือเอเชียเออร์วิงจนกระทั่งตัวของไครีเนี่ยอายุ 2 ขวบครอบครัวก็เดินทางกลับมาที่อเมริกานะครับในท้ายที่สุดคุณแม่ของเขาเสียชีวิตอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับเนื่องจากการติดเชื้อในกระแสเลือดในเวลานั้นเนี่ยไครีเออร์วิงอายุ 4 ขวบเท่านั้นเองนะครับก็กลายเป็นว่าคุณพ่อเดรสเนี่ยก็ต้องเลี้ยงลูกครับ2คนไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือว่าไครีเออร์วิงเนี่ยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวช่วยกับคุณป้าของเขาในย่านเวสต์ออเรนจ์นะครับที่รัฐนิวเจอร์ซีย์จนกระทั่งในปี
อืม
2004 นะครับคุณพ่อของเขาก็ได้แต่งงานใหม่กับชิเทเลียครับทำให้ไครีเออร์วิงเนี่ยมีน้องต่างมารดาอีกหนึ่งคนชื่อว่าลอนดอนเออร์วิงครับปัจจุบันตอนนี้ชิเทเลียเนี่ยนอกจากจะเป็นแม่เลี้ยงของไครีแล้วนะครับเขายังทำหน้าที่เป็นเอเจนต์นักกีฬาดูแลไครีเออร์วิงอีกด้วย สมัยเด็กๆเนี่ยตัวของไครีเนี่ยเขาบอกนะครับว่าเขาชอบอ่านหนังสือ ชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบเล่นแซกโซโฟนครับและตัวของเขาเนี่ยก็มักจะเดินทางร่วมไปกับคุณพ่อเสมอเลยไม่ว่าคุณพ่อจะไปเล่นบาสสนามไหนก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งจุดนั้นเนี่ยทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะเล่นบาสมากไปกว่านั้นช่วงป .4 ทางโรงเรียนประถมเนี่ยนะครับก็พาไป school trip พาไปที่สนาม Continental Airlines Arena ครับซึ่งเป็นสนามเหย้าของ New Jersey Nets ในขณะนั้นทำให้ยิ่งตัวของไครีเนี่ยมีโอกาสได้ไปเล่นในสนามแห่งนั้นและยิ่งตื่นเต้น ยิ่งสร้างแรงบันดาลใจมากขึ้นทำให้ตัวของเขาเนี่ยบอกกับคุณพ่อแล้วก็คนรอบๆตัวของเขาว่าสักวันหนึ่งในอนาคตเขาจะต้องเล่นใน NBA ให้จงได้เขาขอสัญญา และหลังจากนั้นครับทุกอย่างก็ค่อยๆ เริ่มต้นขึ้น
คือจะบอกว่าไม่ว่าจะฟังบทสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวกับชีวิตของไครีเออร์วิงเนี่ยเขาก็จะ mention คุณพ่อเขาตลอดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณพ่อของไครีเออร์วิงเดรกเออร์วิงเนี่ยนะคะก็ถือว่ามีอิทธิพลมากๆเลยกับชีวิตไครีเออร์วิงโดยเฉพาะในช่วงหลังจากที่คุณแม่เขาเสียไปอย่างที่เอมินเอบอกค่ะคุณแม่เสียไปเมื่ออายุ 4 ขวบนะคะ คุณพ่อของเขาเนี่ยนะคะไครีเล่าให้ฟังในบทสัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์หนึ่งค่ะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยพาลูกๆเนี่ยมานั่งแล้วก็บอกว่าเล่าให้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์ของบ้านเนี่ยเป็นอย่างไร และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยนะคะตั้งใจเลยที่จะดูแลไครีเออร์วิงอย่างดี และไครีเออร์วิงก็บอกค่ะ ว่าณตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยก็เป็นการเปิดอก ก็คือมีอะไรก็แล้วแต่ตัวไครีเออร์วิงเนี่ยก็จะเล่าให้กับคุณพ่อฟังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ ในช่วง weekend ในช่วงวันหยุดนะคะ คุณพ่อของเขาเนี่ยก็จะใช้เวลากับลูกๆ เพื่อพยายามปลูกฝังลูกๆ แล้วก็พยายามค่ะมอบสิ่งดีๆให้ลูกๆ คุณพ่อของเขาเนี่ยรู้เลยว่าการศึกษาเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญ แล้วก็กีฬาอย่างบาสเกตบอลคือสิ่งสำคัญ และพ่อของเขาก็พูดมาโดยตลอดว่าไครีเออร์วิงโตขึ้นจะต้องเป็นคนที่ดีกว่าตัวเขาให้ได้ ซึ่งไครีเออร์วิงในตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่เลยเขาบอกว่าเขามองคุณพ่อเขาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงเพื่อให้ดีกว่าพ่อเขาให้ได้เพราะว่าตอนนั้นพ่อเขาก็แบบถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ แต่นี่ก็คือสิ่งที่ไครีเออร์วิงถูกปลูกฝังมา พอเวลาย้อนกลับไปดูเกี่ยวกับเรื่อง skill การเล่นบาสของเขานะคะเพื่อนๆเราจะรู้ว่าไครีเออร์วิงเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดต่างๆ ในการเล่นบาสของเขามาก เพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาด้วยคุณพ่อของเขาคุณพ่อเดรกเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยในสวนหลังบ้านนะคะก็คือเป็น เขาพยายามที่จะตั้งห่วงบาสนะคะอันแรกของเขาเขาบอกว่าแทนที่พ่อซื้อมาปุ๊บพ่อก็จะประกอบให้แล้วก็อ่ะนี่แหละคือเป็นห่วงบาสอันแรกนะคะเป็นแป้นบาสแป้นแรกเปล่าเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ย โยน instruction ก็คือโยนวิธีการเนี่ยสร้างประกอบแป้นบาสนั้นวางไว้กับพื้นเลยแล้วบอกอ่ะทุกคนช่วยกันดูและช่วยกันประกอบและนั่นแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขาถูกปลูกฝังมาตลอดว่าการเล่นบาสนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความละเอียดเป็นสิ่งสำคัญมากๆและหลังจากนั้นเดรกก็ทำหน้าที่โค้ชให้กับไครีเออร์วิงอย่างเข้มข้นค่ะและเขาก็ทำได้ดีกว่าที่คิดเขาบอกตอนนั้นเลยค่ะว่าไครีเออร์วิงลูกของเขาเนี่ยโตขึ้นนะคะในช่วงม.2
อืม
เนี่ยจะต้องเป็นการ์ดที่ดีที่สุดในนิวเจอร์ซีย์ขยับมาระดับมัธยมปลายจะเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศ และก็พอเวลาเข้าสู่มหาวิทยาลัย จะต้องเป็น draft อันดับหนึ่งและก็เป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะสุดยอดเลยค่ะ
จริงครับ คือฟังแล้วต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมัธยมต้น มัธยมปลายไครีเออร์วิงเนี่ยกวาดแชมป์เป็นว่าเล่น สามารถเข้าร่วมแคมป์ร่วมการแข่งขันระดับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆของประเทศได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
Nike Global Challenge นี่ก็เป็น MVP หรือว่าจะเป็นอย่าง McDonald's All American Game Jordan Brand Classic อะไรก็แล้วแต่ในระดับมัธยมนะครับที่มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ที่เขาจะคัดหัวกะทิต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปเล่นไครีเออร์วิงเข้าไปแล้วก็perform ได้อย่างสุดยอดเหลือเชื่อมากๆเลย และสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยนะครับตัวของไครีเออร์วิงเนี่ยสามารถคว้าเหรียญทองของฟีบ้าอเมริคัพนะครับรุ่น U18 ได้สำเร็จ และก็ตัดสินใจเข้าสู่มหาวิทยาลัยดุคครับมหาวิทยาลัยชื่อดังเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยแหละ ภายใต้การเป็นหัวหน้าโค้ชของระดับตำนานนะครับอย่างโค้ชเคครับไมค์เชเชฟสกี้แต่ตัวของไครีเออร์วิงเองเนี่ยเขาก็เกิดอาการบาดเจ็บนะครับแต่ไม่อย่างนั้นเนี่ยบรรดาสื่อเขาก็คาดว่าไครีน่าจะได้รางวัล Freshman of the Year นะครับคล้ายๆกับรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีของ NBA เนี่ยแหละ และหลังจากที่เวลาผ่านไปนะครับตัวของเขาก็ตัดสินใจเข้าสู่ NBA
อือฮึ
และก็เป็นอย่างที่คุณพ่อเดรสและก็ที่แอดมินตูนเล่าให้ฟังเป๊ะเลยนะครับไครีเออร์วิงคือ draft อันดับ 1 ปี 2011 ครับ
และทันทีที่เข้าสู่ลีกค่ะไครีเออร์วิงเนี่ยก็แสดงผลงานได้อย่างสุดยอดยอดเยี่ยมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี ติด All NBA ติด All Star ค่ะ รวมไปถึงคว้าแชมป์ร่วมกับเลบรอนเจมส์ในปี 2016 ที่คลีฟแลนด์และหลังจากนั้นค่ะเขาก็ย้ายมาอยู่บอสตันเซลติกส์นะคะแล้วก็บรุกลินเนสในตอนนั้นพวกเราเนี่ยย้อนกลับไปพวกเราจะจำได้เลยค่ะ ว่ามีข่าวปวดหัวของไครีเออร์วิงมากมายเลย ตัวเขาเองหลังจากนั้นก็ออกมายอมรับนะคะ ว่าณตอนนั้นเนี่ยประสบการณ์แล้วก็ความคิดต่างๆของเขาเนี่ยยังไม่มากเท่ากับตอนนี้ ถ้าย้อนกลับไปแล้วเขาเอาทัศนคติของเขาในตอนนี้นะคะ ไปใส่ในตอนที่อยู่กับเลบรอนเจมส์เนี่ยเขาและเลบรอนเจมส์น่าจะต้องคว้าแชมป์ได้มากกว่า1แชมป์แน่นอนแต่ไม่รู้จะได้กี่แชมป์นะเขาก็ไม่ได้บอกไว้เหมือนกัน และปัจจุบันตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีไครีเออร์วิงอยู่กับ Dallas Mavericks ร่วมงานกันกับคู่หูของเขาค่ะ คู่หูลูไคลูกาดอนชิกโดยที่กำลังจะมีเพื่อนร่วมทีมใหม่ค่ะ อย่างเคลย์ทอมสันเรามารอติดตามชมกันดูฤดูกาลที่จะถึงนี้มันแน่นอนค่ะ
ทีนี้พอแอดมินตูนพูดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับไครีเออร์วิงก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบัน
อืม
เอาหลักๆเลยนะครับ ตอนปี
ค่ะ
2016-2017 ก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นไครีเออร์วิงเนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยจะเน้นทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักครับหรือว่า plant based จนกระทั่งในช่วงปลายปี 2017 นะครับช่วงธันวาคมปี 2017 ไครีบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาทานอาหารแบบเป็น plant based แบบ 100% เลย ซึ่งการทานอาหารลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลกับร่างกายทำให้การเล่นของตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีพอไม่มีสัตว์เนื้อแดงอะไรแบบนี้มันทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนดูดีมากขึ้นเข้าที่มากขึ้น หลีกเลี่ยงการอาการบาดเจ็บได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ไครีวิ่งเขาประกาศปรับ และในช่วงปี 2018 ครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกับชีวิตของไครีมากๆเลย ถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้ ตัวของไครีเนี่ยได้เข้าสู่ชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ Standing Rock Sioux Tribe ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากคุณแม่ของเขา คุณแม่ของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งในสมาชิกของชนเผ่าพื้นเมืองอันนี้ด้วยทำให้ตัวของไครีเออร์วิงเนี่ยเขารู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็รู้สึกว่าทำไมถึงผูกพันกับชนเผ่าพื้นเมืองแบบนี้อย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้พบกับครอบครัวของฝั่งคุณแม่ของเขา
ค่ะ
แล้วก็ได้รับชื่อของเผ่าพื้นเมืองด้วยนะครับ เรียกว่าเฮล่า หรือว่าถ้าเกิดเป็นเผ่าพื้นเมืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฮลอลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีความหมายว่าภูเขาขนาดเล็กๆเนี่ยแหละ ตัวของไครีเนี่ยช่วยสนับสนุนชนเผ่าพื้นเมืองนี้มากนะครับ และเพื่อนๆก็เห็นว่าเขามีการถ่ายทอดผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
อืม
ที่มาจากความเชื่อมาจากชนเผ่าพื้นเมือง Sioux Tribe ของเขาอันนี้เนี่ยแหละครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลกับชีวิตของไครีณปัจจุบันตอนนี้มากๆเลย ข้ามมาในปี 2021 ครับ อันนี้เชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้ ตัวของไครีวิ่งประกาศนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนศาสนาครับเข้าสู่ศาสนาอิสลาม
อือฮึ
และในทุกๆปีเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
ไครีจะมีการถือศีลอดด้วยนะครับ
จำได้
ไม่ทานอาหารไม่รับประทานน้ำไม่ดื่มน้ำอะไรถือว่าเป็นการถือศีลอด
อะฮะ
ร่วมกับชาวมุสลิมทั้งโลก นี่ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความตั้งใจของไครีเออร์วิงมากๆเลย และสุดท้ายครับ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำคัญเหลือเกินในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมาปี 2023 ไครีเออร์วิงตกลงเซ็นสัญญา Signature Shoe กับ Anta นะครับค่ายแบรนด์ดังของประเทศจีน
อือฮึ
พ่วงกับตำแหน่ง CCO นะครับหรือว่า Chief Creative Officer เป็นผู้นำในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆครับผลิตภัณฑ์รองเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างครับนี่คือไครีเออร์วิงแถมทาง
อือฮึ
Anta เนี่ยยังให้ power กับไครีเออร์วิงมากไปกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือ power ในการดึงนักกีฬา หรือว่าจะเซ็นนักกีฬาเอาเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ
Signature Shoe ของไครีเออร์วิงได้หมดเลย และสุดท้ายครับก่อนการแข่งขัน NBA Finals เกม 1 จะเริ่มต้นขึ้นไครีเออร์วิงก็ประกาศนะครับว่านักกีฬาที่อยู่ใน Signature Shoe ของเขาคนแรกคือคุณพ่อของเขาเนี่ยแหละครับเดดริกเออร์วิงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับที่นักกีฬาสักคนหนึ่งเนี่ยจะเซ็นคุณพ่อของตัวเองเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ
Signature Shoe Deal แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งคุณพ่อของเขาอย่างที่แอดมินตูนเล่าให้พวกเราฟังก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยมีอิทธิพลกับไครีเออร์วิงที่สุดในชีวิตไครีเนี่ยบอกเลยว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยถือว่าเป็น big fan ที่สุดเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้ของไครีเออร์วิงเข้ามาดูลูกเขาแข่งตลอดเวลาเลยเช่นเดียวกัน
อืม
และถ้าเกิดทุกคนจำกันได้นะครับช่วงทำการซ้อมระหว่างการแข่งขัน NBA Finals เนี่ยแหละไครีเออร์วิงได้ใส่รองเท้าที่คุณพ่อของเขาร่วมออกแบบด้วย
อือฮึ
เรียกว่าสี Speed เดี๋ยวพวกเราแฟนบาสชาวไทยทุกคนจะได้เห็นการเปิดตัว Speed อันนี้เนี่ยนะครับครั้งแรกในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
และก็ต้องขอขอบคุณ Anta Thailand มาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้แฟนบาสชาวไทยอย่างพวกเรามีโอกาสได้ welcome ไครีแล้วก็คุณพ่อของเขาค่ะเทรดเออร์วิงนะคะ ภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่า CCO is back Bangkok Kyrie First Tour ในวันที่ 23 กันยายนนี้ที่ Central World กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปดังนั้นค่ะ เพื่อนๆทุกคน mark ตารางของตัวเองไว้เลยนะคะ มีธุระอะไรเนี่ยเคลียร์ให้เรียบร้อย แล้ววันที่ 23 กันยายนนี้เราไปเจอกันในช่วงเย็นๆแบบนี้ค่ะ 4 โมง 5 โมงเย็นที่ Central World ตามที่พวกเราได้แจ้งไปในทุกช่องทางแล้วนะคะ เพื่อนๆ คนไหนก็แล้วแต่ที่ซื้อ Kyrie One Kai Stripe หรือว่าจะเป็น Shockwave 5 Pro ในตอนนี้เพื่อนๆ จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นบัตรเข้าสู่ Kai Space ค่ะที่ Central World และบอกเลยค่ะว่าบัตรเนี่ยค่อนข้างเยอะมีสิทธิ์ลุ้นเยอะแหละ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ยังคงร่วมกิจกรรมได้ที่ Central World ชั้นล่างนะคะ เราจะมี Pop Up Store ค่ะ แต่อาจจะได้เห็นไครีแบบไกลๆหน่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันสินค้าค่ะ สีใหม่นะคะมิเน่อะค่ะ
นะไหนๆก็พูดถึงรองเท้าแล้วครับอยากจะเพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งดูด้านล่างครับ
มาค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห traction เนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เล่นได้ทั้ง indoor outdoor แบบสบาย เพราะว่ารอยเนี่ยค่อนข้างลึกอยู่
อืม
แล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยก็ยังคงเฉียบคมอยู่ เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของไครี เออร์วิงมากๆ ในส่วนของการรองรับนะครับก็มาใน Nitro Edge Technology นะครับแบบเต็มแผ่น เวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยรู้สึกนุ่มจริงๆ ส่วนด้านเท้าด้านหน้าเนี่ยจะรู้สึกถึง court feel มาก จังหวะการเปลี่ยนทิศทางมันถึงทำได้อย่างค่อนข้างเฉียบคม และเพื่อนๆลองดูครับตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของไควันไครีเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยพอสวมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะให้
อ่า
feel เหมือนแบบสวมถุงมือเข้าไปอ่ะแล้วมันค่อนข้างกระชับมันค่อนข้างแน่น
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ไครี เออร์วิงเขาถ่ายทอดลงมาสู่รองเท้า และสีสันเนี่ยโอ้โหถูกใจแน่นอนครับ อันนี้สีใหม่ล่าสุดนะครับ Kyrie One Kaleidoscope ครับ
คือโดยส่วนตัวตูนนะตูนไม่ได้เป็นคนเล่นบาสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึง คือโดยส่วนตัวตูนไม่ได้เป็นคนเล่นบาสใช่ไหมคะมิเน่แต่พอเวลาตูนใส่อะในการทำกิจกรรมปกติอะตูนก็มีความรู้สึกว่าแบบเออมันสบายแล้วก็มันเบามากๆเลยนะ
สบายจริง
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือโลโก้ของไครีเออร์วิงเหมือนเป็นตัว K ประกบกันเหมือนเป็นตัว K ที่มองผ่านกระจก ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูตรงกลางค่ะที่ประกบกันนะคะ นอกจากจะมองเป็นหมายเลข 11 แล้วเนี่ยยังมองเป็นตัว I ก็ได้ค่ะ นั่นก็คือมาจากนามสกุลของเขาเออร์วิงนั่นเอง หมายเลข 11 เนี่ยมีความสำคัญต่อไครีเออร์วิงมากๆเพราะว่าชื่อของเขาไครีเออร์วิงเนี่ยก็คือมีตัวอักษรทั้งหมด
จริง
11 ตัว ย้อนกลับไปค่ะ คุณพ่อของเขานะคะ ก็ใส่หมายเลข 11 ตอนที่เล่นให้กับ Boston University ค่ะ ตัวของไครีเออร์วิงใส่หมายเลข 11 เช่นเดียวกัน เล่นให้กับมหาวิทยาลัยดุ๊กเนี่ยเล่นไป 11 เกมก่อนที่จะบาดเจ็บเข้าสู่ NBA นะคะ draft ในปี 2011 ใน draft อันดับ 1 ค่ะทำแต้ม 11,000 แต้มในวันที่ 11 มีนาคม โอ้โหอะไรจะแบบเป็นศาสตร์แห่งตัวเลข
สุดยอด
11 หมดเลยจริงๆ ทีนี้มาดูยอดแหลมทั้ง 4 ของตัวอักษรที่ว่านี้ค่ะ สื่อถึง Speed Focus Agility แล้วก็ Strength ค่ะ ส่วนฐานด้านล่างด้านนอก 2 อันซ้ายก็คือพ่อนะคะ ขวาก็คือแม่ ตรงกลางรวมกันคือรากฐานของครอบครัวค่ะ Family Roots นั่นเองค่ะ
พอฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นโลโก้อะไรหลายต่อหลายอย่างเนี่ย ไครี เออร์วิงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆเลยครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ Anta Thailand เนี่ยจะพาไครีเออร์วิงมาให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นได้สัมผัสตัวเป็นๆแล้ว ในวันที่ 23 กันยายนนี้ที่ Central World ค่ะ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป ดังนั้นค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปหาสินค้าคอลเลกชันของไครีเออร์วิงนะคะ มาใส่เพื่อจะต้อนรับเอาไว้welcome ใครเนี่ยก็สามารถไปที่ Anta หน้าสาขาได้เลย และเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ในคลิปนี้เพื่อไปช้อปปิ้งใน Shopee ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในวันงานนะคะทุกคน และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับไครีเออร์วิงค่ะ ไม่พลาดอัปเดตต่างๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ